สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับแฟนๆชาวการ์ดโปเกมอนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาแกะกล่อง deck ลูกาลูก้านะครับ เป็น deck เก่านะครับ หลายประมาณปีที่แล้วหรือผมจำไม่ได้ว่าปีแล้วหรือ2ปีที่แล้วเนาะ ฮะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ เป็น deck เก่าแล้วก็ตอนนี้คือ มันเหลืออยู่นะครับ ก็จะนำมาแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นก็เข้ามารับชมแล้วกดติดตามด้วยนะครับผม โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า ก็ไม่มีสีด็อก เอ้ย สีเด็ก <laughs> สีเด็ก นะครับผม โอเค ข้างในก็จะมีเป็นแผ่นอันนี้ด้วยนะครับ แนะนำผู้เล่นใหม่นั่นเอง ก็จะมีวิธีการสอนการเล่นนะครับ เป็น เริ่มการเล่นยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็จะสอนอยู่ในนี้ครับ นี่เป็นไง ก็ถือว่าอันนี้ เอาไปขายได้นะ โอเคครับ นี่มาเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นลูกาลูก้านะครับ เป็นเด็กของ ลูกาลูก้านั่นเอง ชื่อถามว่านิยมไหมก็ไม่ได้นิยมกันเท่าไหร่นะครับผม แต่เมื่อมันเหลือนะครับเป็นของเก่าก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับผม โอเค ก็จะเป็นการ์ด เนี่ยฮะ ตามนี้เลยนะฮะ เทรนเนอร์ ก็จะมีไฮเปอร์บอลนะครับ คือจะเป็นของใช้งานสำหรับเด็กๆเลยนะครับ ไว้ ต่อสู้เป็นเทรนเนอร์นั่นเอง นะฮะ นี่จะเป็นการ์ดพลังงานนะครับผม มีพลังงานดินกับพลังงานพืชนะครับ เพราะว่า deck นี้ลูกาลูก้า เก่งพลังงานดินนั่นเอง นะครับผม นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นลูกาลูก้าเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็นร่างแรกไหม ผมจำไม่ผิด โอเค โอเคครับ ก็ผ่านไปนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าคืออะไร คือในข้างในเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเหมือนกันไหม คิดว่า น่าจะเป็นเหมือนกันนะฮะ การูก้าเหมือนกันนะ เนี่ยใช่เลย เนี่ย ที่น่าจะเป็นนี่ลิเลีย ลิเลีย2ใบ เอ๊ะเมื่อกี้มันมีลิเลียไหมเอ่ย ในผมเปิดตอนแรก อ๋อ เหมือนว่าเทรนเนอร์เนี่ยเหมือนเขาจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละ deck อย่าง deck แรกที่ผมเปิดไปเนี่ยเป็นเฮานะฮะ อย่างอัน deck ที่2เนี่ยเปิดไปเนี่ยเป็นลิเลียนั่นเองก็คือลิเลียตัวนี้ อ้าวก็มีเฮานี่แต่ว่าทำไม เห็นเป็นลิเลียปะวะ นี่ โอเคครับ ผ่านไปแล้ว2 deck ด้วยกัน นะครับผม <coughs> ไป <coughs> เด็กที่3ครับผม ระวังมือกันด้วยนะ ถ้าเป็นเด็กๆหนูก็แนะนำให้ผู้ใหญ่แกะให้นะฮะ บางทีอาจจะบาดมือได้นะฮะ แต่เด็กก็แกะได้ครับ รูการูก้านั่นเอง มีบังโคนะฮะ การ์ดส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดเนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับ เทรนเนอร์เหรอ เป็นอะไรเอ่ย ลิเลียลิเลีย น่ารักนะครับน่ารัก นี่ทุกกล่องก็จะมีแบบนี้ให้นะครับ ผมเก็บมีดครับ อยู่ไหนล่ะ อ๋อนี่ ก็จะพยายามลงคลิป นะครับผมแต่พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้เขาเรียกว่า ไม่ค่อยได้ลงนั่นเอง ก็เดี๋ยวเอามาเดือนหน้าก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับคลิปสำหรับการ์ดโปเกมอน ผมว่าเหมือนกันแหละ จากที่ดูนะฮะ โอเค ก็จะเป็น นี่นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมพอดีการ์ดมันหล่นนะฮะแป๊บนึงนะฮะ หยิบการ์ดก่อน โอเค ก็ หลักๆนะครับ ก็นี่ครับเด็คของ ลูการูก้านะครับ ก็ จะได้เป็นเด็คของการูก้าเลย แล้วก็ ใครสนใจก็สามารถเอาอย่างอื่นเข้ามาผสม ทำเป็นเด็คได้นะครับผมเพื่อทำในการแข่งขันในการเล่นนั่นเอง ยังไง วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม